นี่ครับทุกคน เรามาถึง ลำธาร น้ำตก เพ็ญภพแล้วนะครับ น้ำตกเพ็ญภพจะอยู่ นู่นนะครับ เราเดินไปอีกเดี๋ยวเราจะกินข้าวกลางวันตรงนี้นะครับ <laughs> เปียกแน่นอนรองเท้าไม่รอด ขอให้มัน ฮะ มีไหมอ่ะพี่มดดำหรือเปล่า กลัวจังกลัวรองเท้ามันพังเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นไงนั่นไง
มากันมาเลย
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ ไม่ได้ยินเสียง ป่ะเราพี่ไป ทำไรอ่ะทำไรอ่ะเฮ้ โอ้ หมด จะลงไปลงไป น้ำเยอะอยู่ ว่ายน้ำเลยพี่มด นี่นะครับทุกคนเมนูกลางวันของพวกเรา
ส้มตำส้มตำ
กินข้าวป่า
นะครับเราก็กินพร้อมกับนั่งดูน้ำตกแล้วก็ดูคนเล่นน้ำตก
เดี๋ยวลงค่ะเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไป
ไหนพี่แอนกินส้มตำโชว์ให้หน่อยแบบแซ่บๆสิ
ทำหน้าทำตา
เอามือโรย
เนี่ย
เยอะ
นี่นะครับนี่
เดี๋ยวเขาหายเขาก็มา
ส้มตำ
คุยกับพ่อลูกแล้วก็มา
<laughs>
เลี้ยงลูกอย่างเดียว
ไม่ได้น่าจะดี
ว้าว
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะโนดา
อ๋อ
ไป
ไม่ได้ตามไปแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
ระวังนะคะระวังระวัง
ครับบอกพี่นัท
ค่ะ
เดินเพลินแล้วก็เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
พี่ก็จะไปสานุดาตจะได้ตามไปนะโอเค
อ่ะ ถ้าจะเจอที่ร้าน
ก็ฝากปฏิบัติการ ภารกิจพิเศษ <laughs> ให้จบ
ขอให้ น้องมาให้โชคอีก
เป็นจุดแรกพบของพี่รักแรกพบ
<laughs> ครับ หมาป่า <laughs> ไอแดงหมาป่า
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันที่ลานเด้อ
พี่นะไอ้แนทไปที่นู่น
ครับ
พี่กะว่าพี่จะไม่เล่นนะสุดท้ายก็เล่น
เดี๋ยวนี้ก็เล่นเหมือนกัน
ตัวเปียกหมดเลย
หนูก็จะเล่น
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ไปหล่มสักป่ะคะ
see you
ไปหล่มสักไหม
ไม่ไปค่ะไม่ไป
ไปแค่นัวด่านแล้วก็กลับ
ไม่ไป
ไปสาโนดาแล้วอาจจะออกเขานาน้อยอะไรเดี๋ยวลองดูก่อน
ไปหมากดู
ครับ
เดี๋ยวดูก่อน
เดินยาวอีกแล้ว
อาจจะย้อนกลับมาแล้วออกนาน้อย
เดินเรื่อยเปื่อย
ดูแค่เวลาก่อน
เดินเรื่อยเปื่อย
ถ้าฝนไม่ตก ถ้าคิดว่าจะมีแสงสุดท้ายก็อาจจะไปที่ผาหมากดู
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
แย่จะว่า
คะ
<laughs>
ขออนุญาตถ่ายรูป ติดภาพหน่อยนะคะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำข้างล่างกันนะครับ
ลงน้ำกัน
ไปกันครับไปกัน <coughs> น้ำเย็นดีเนาะ เอาไว้ตรงไหนของ ตรงนี้แหละ <coughs> ข้างบนอ่ะ ชืบ <sighs> อิ่มแล้ว แต่เป็นการกินข้าวที่อร่อยมาก น้ำเย็นมากทุกคน มาพี่แอนเร็วเร็วเร็ว สวยมากเลยทุกคน น้ำกำลังดีนะครับ อันนี้คือน้ำตกเพนทบนะครับ เอาเลย แรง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 เออแรงอีกอีก กระโดดเลยกระโดดเลย โอ้ยงามแต่งามว่า งามขนาดเจ้า นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ยังยังยังเออ
ไว้นิ่งไว้
เออ
นิ่งอยู่นั่นแหละ
เอออยู่ก่อน
พอแล้วพอแล้วเปลืองเมม
สุดยอด พระมหาบิดาบรรลุแล้ว
อุ้ยถ่ายให้พี่หน่อยนะเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยได้
ขอโทษ
ลาก่อนนะครับภูกระดึง วันปิดภู1 มิถุนายน 2565 เจอกันใหม่ เจอกันใหม่1 ตุลาคมของทุกปีนะครับ บ๊ายบายลาด้วยทะเลหมอก สวยๆจากผาหมากตู่ครับทุกคน สวยมากสวยมากสวยมาก ไปแล้ว บ๊ายบาย ก่อนกลับก็เพลิดเพลินกันนิดนึงนะครับ
แต่สวยจริง
นี่ประมาณนี้
กับทะเลหมอกข้างด้านล่าง
ส่งไปยั่วน้องเดี๋ยวน้องวิ่งตาม
<laughs>
เนี่ยประมาณนี้
เขาอยากถ่ายผมว่าฝั่งนู้นน่ะหมอกหนาต้องเดินไปอีก
นี่แหละ
ต้องไปผานู้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ผ่านนู้นจะได้เห็นทะเลหมอก
เดี๋ยวนะข้างหลังโอเค
เดี๋ยวหายานวดพี่แนทก่อนอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็ <laughs> เดี้ยงไม่เดี้ยงแหละแต่ก็ มีความสุขใช่ไหม
ยังดันทุลังมา
<laughs> เก็บตกนะครับทุกคน
ขาเที่ยงตั้งแต่หลังแพไอ้ตั้งแต่ที่ทำการ
สวยมาก
พี่แนทเสื้อสวยมันตัด
ปิดภูอย่างสวยงาม หมอกเขามาต้อนรับเราครับฝนก็มา
พี่ไม่เอาเหรอพี่
<laughs>
สวยสวยสวย
ฝนก็มาหมอกก็มา
ช่างมันเถอะฝนอะ
ไม่แต่ฝนมาก่อนคืนนึงไง
มากับโป้ไม่เปียกปอนได้อย่างไรล่ะคะ
พอโป้อะไร
โอ้โห
โป้เปียกปอแล้วก็โป้อะไร
โย่ เดี๋ยวนะหนึ่ง
โป้ชีเป้า
สองสามเอาไวไหม
สุดยอด
จริงเราหน้าไปยืนกันสี่คนเนาะ คนมาถ่ายให้อย่างนี้เนาะเนี่ย อย่างเงี้ย
ฟุ้งมาละ
กดเลยนะ
จะได้ถ่ายไหมนี่
พี่ว่าพีมายืนทางนี้เพราะว่าฟ้าขาวเสื้อ
หมอกก็มาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตรงนั้นตรงนั้นเหยียบไปซ้ายนิดนึงโอเคเดี๋ยวพี่จะไปยืนตรงโน้น
เนี่ย หมอก โอ้โหหมอกฟุ้งเลยทุกคนดู
2
หมอกตีหน้าแล้ว
เออ
เอ้า
มาเร็ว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 
อย่าสะดุดนะครับ เย้
นี่
10ยังเนอะ
แต่ละมั้งได้แล้วมั้ง
5เองเหรอ
5 หรือ 10
อ้าวอะไรวะกู
ทัน
ทุกคนดูทุกคนดู
วิ่งทันไหมเนี่ย
ทัน
ได้ไหม
เอาเดี๋ยวเอา10 วิอีกลูกนึงก็ได้
มันขึ้นตีหน้าแล้วหมอกอ่ะ
ทันไหมได้ไหม
เฮ้ย คือเรามามันยังไม่เยอะนะเว้ย
ได้ไหม
พอเรายืนอยู่เขามาให้เราเห็นเลยอะ
ทันปะน่ะ
คราวที่แล้วมาก็อย่างนี้
นี่ครั้งแรกที่ผมเจอเนี่ย
กดแล้วเอามันไม่ติดเหรอ กดเบาไปเอาสูง
ทะเลหมอกนะครับทุกคนทะเลหมอกเขามา
เร็วเร็วไม่กดทั้งนั้นน่ะ
ส่งเรากลับบ้านนะครับ
ต้องหันหน้าหาแดด
อำลาภูกระดึง
พี่กลัวโทรศัพท์ล้มไง ฮะ
ฮะ
หาแดดภาพจะได้เห็น
ต้องการยืนตรงนั้นใช่ไหม
ดูน้ำด้วย
หมอกฟุ้งหมอกฟุ้ง สวยมากผาหมากตุก คิดถึงเลยอ่ะแบบเนี้ยยิ่งทำให้คิดถึงไอ้นี่ <laughs> ตั้ง4 เดือน สวยจังเลยครับทุกคนดู เอาภาพสวยๆมาฝากเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอหรอก ความบังเอิญความโชคดีมั้ง สวยเนาะ สวยมาก